โอ้ เบรกไม่อยู่หรือไงเพื่อน
เอา ก็โดนแล
โดนเบอร์สี่ชน
โดนมันชน
ขี่มอไซค์ไปชนเฉยเลย
อ๋อ
<laughs>
ผมสะดุ้งเลยแม่งกำลังจะขึ้นรถ โอเคไป เบอร์สี่ ขึ้นรถ ยืนดมรถอะไรอยู่ จอดแล้วมันจอดแล้ว
มันไม่จอดหรอกมันเห็นรถ โอ้หนีไปเลยไปตามเลยตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวตามตามตาม
ไปเลยไปเลย go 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 number four go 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 number four ระวังขาเคล็ดกระโดดดีๆ
มันไปไหนแล้วล่ะ
โน่นโน่นโน่นหน้ารถอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
ได้หน่อยนึง มาตามเราให้มันเรียก
ตอนนั้นมันรถ
ยิงเลยยิงเลยยิงล้อมันก่อนนะนัดแรกอ่ะ จะเตะล้อมันอ่ะ
ยิงยางยิงยาง ทำไมรถมันเร็วกว่าเราวะ
มันจะพาไปหาเพื่อน
ทำไมรถมันเร็วกว่าเราวะ
ไหนรถมันอยู่ไหนเนี่ย
เอา
มันวน
รอให้เพื่อนมาอยู่เนี่ย
ไม่
รอให้เพื่อน
มันหนีมันหนีมันหนี รถจะไม่ได้
เดี๋ยวรถก็ระเบิด
เลย เองมันหนีมาแล้ว อีกแดงอีก
มันออกนอกรถ
แดงออกมาทำไม
อ้าวก็ไม่ตามไปพี่
มันวนกลับมันวนกลับ
ไหนอะ
จากฝั่งนู้นน่ะ
เอา
รถมันจะระเบิดแล้ว นิดเดียว
จากฝั่งขวาน่ะขวามือ
นี่แหละนี่แหละมันมาทางนี้แหละ
ขวา
สองตัว
เหมือนมีคนยิงใส่เราอ่ะ
คนนั่นแหละคนนั่นแหละ
เก็บเสียงอ่ะ
ตรงหลุมตรงหลุมถ้ำตรงหลุมถ้ำ
มันไม่มาเลยมันไปไหนไม่รู้ มันมีมอไซค์อยู่แถวๆนู้นอ่ะ
นี่ไงรถมันอยู่นี่รถมันนั่งเพื่อนนั่นไง
ย้ายด้วยที่มากองนี่หมดทำไม ก็ย้ายไป
เนินนี่เนินนี่ เบอร์สี่นั่งชิวเลยเบอร์สี่นั่งชิวเลย
พี่ทำอะไรไม่ถูกพี่ต้องเข้าใจประถมหน่อย มีรถมาด้านซ้ายไอ้รถคันนั้นอะ เดี๋ยวผมยิงมันเอง
หนีอย่างเดียวเลยมัน
เออไม่ให้เข้ามา ไปโน่นไปโน่นเลย ไม่ต้องเข้ามานี่
มันเข้าถ้ำแล้วนะมันเข้าถ้ำแล้วนะ
เข้าถ้ำเอารถขุดเลยไหม
ไม่มันมีหลายถ้ำมันมีหลายถ้ำ
ไปท่าน
อยู่นั้นด้วยนะ
มันต้องเข้าออกถ้ำนี้ก็มันต้องออกถ้ำที่พี่
เดี๋ยว ไอ้รถด้านซ้ายอะกวนใจจริงๆเลย
จะขึ้นเนี่ย
ไปไหนละ มันคนละที่
โอ้ยังอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม เนาะ อยู่หลังหิน
สอง
สองเข้าเลย
อยู่ปากถ้ำนู้นปากถ้ำนู้น
โอ้หลังต้นไม้น่ะ หลังต้นไม้น่ะ
เหลือมันตัวเดียวนั่นแหละ
โอ้กระสุนผมหมดนี่หว่ามีกระสุนเขียวไหม
เอ้าทำไมตกล่ะ ไปยัง
ล้อยางแตก
ตัวนี้มีคูณ6นะ
เฮ้ย
เฮ้ย ยังอยู่ ตายเลย ปีศาจ
อยู่บนไหนของมันวะ
เนินนี้เนินนี้
อ้าวแล้วไอ้เพื่อนเราไม่มีชิปเหรอเนี่ย
เพื่อนเรามีชิปมีเอาชิปไปชุบ
กล่องไหนวะ
เห็นไหมปีศาจเห็นไหม
เดี๋ยวผมลงจอดหัดไปจอด
เดี๋ยว โอ้โหที่ชุบอยู่นู่น นี่ใกล้สุดแล้วก็
โอ้มีคนเอาดอกแล้ว
ออกแล้วไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ ออกแล้ว
โอเค
เห็นมันไหมพี่ศาสตร์มาร์คผมอะ เนินนะ
อะไร มาใหม่สิ
เนินเนี่ยมันอยู่เนินเนี่ย
มันบังต้นไม้วะ
เออพี่ขับรถไปเลยพี่ขับรถรอบไปมันจะได้
มันยังเหลือตัวนึงมันฆ่าเบอร์4ไปแล้วมาก็
ฮะ ไปไปด้วยกันนะ
เบอร์สี่ออกไปแล้วก็เบอร์สี่ออกไปแล้ว
รู้แล้วไม่ได้ไปชุบแล้ว จะเล่นไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่มันยิงเบอร์สี่เนี่ย
เห็นแล้ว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 
อยู่ตรงไหน mark ให้หน่อย
เดี๋ยวอยู่ที่เดิมมันแหละอยู่หลังเนอะหลัง
มันมีรถ มีตัวเอามันมีตัวเอา airdrop นะ คุณตี้นี่หว่า ไม่เห็นมันนะ ก็ระวัง
ยังไม่ขึ้นมัน โอ้โหยิงรถไม่ได้วะ
โอ้เต็มตี้เลยพี่ตาดมา
เอาอะไรไปไหนแล้ว
แม่ง ก็
มันลงแล้วมันลงจากรถแล้วไป หนีพี่
ไอตัวนั้นเข้าถ้ำไปแล้ว
มันกำลังจะเล็งเราอยู่
ปีศาจมีรถไหมเนี่ย
พี่จะเอามันเหรอ มันจอดรถรอ
แมว
มันจอดรถรอเล่นเราอยู่แล้วนะ
ไปเดี๋ยวขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
น่าตรงหินด้านซ้ายอ่ะพี่ระวังแล้วน่ะ
ระวังไอตัวในถ้ำอ่ะ ระวังตัวในถ้ำอ่ะมันเข้าถ้ำไปอ่ะ
ทำ
เออ
มันเป็น
มันจะไม่ออกมาใช่ไหมในถ้ำน่ะ
มันยังไม่ออกมันยังไม่ออกเอาสี่ตัวก่อนก็ได้
ยังอยู่ในถ้ำอยู่
เฮ้ยถ้า ไอ้ถ้ำมันจะมาลอยเราสิ
เดี๋ยวผมไปหลอยสี่ตัวก่อน พี่ mark ไว้สี่ตัวอยู่ไหนพี่
นี่อยู่นี่ก็นี่มาพี่
ผมกำลังไปโอ้ย
เอายังไงในถ้ำมันหลอยจนได้อุตส่าห์น็อกตรงนี้
อ่าน บอกว่าในถ้ำ ก็บอกแล้วในถ้ำจะลอย
โอ้
ยังไม่เชื่อผมอ่ะ
ก็ตรงมาพี่มันน็อกแล้วนะ
โอเค
ปีศาจมาชุบหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้นะมันจะยิงสุดผม
ใครก็ได้มาชุบหน่อย
ก็
ก็อยู่อย่างไกลเลย
ลงมา
ผมอยู่ไกลเลย
โอ้โห ถ้าผมวิ่งไปในไอ้ถ้ำมันยิงตูดแน่นอนเลย
พี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
มันอยู่นอกวงเนี่ย
ตรงมาร์คพี่มันกำลังชุบกันก็ อย่าตีโค้งไกลก็ตีโค้งอย่างไกล
น่ะผมหามันไม่เจอไง
ปีศาจมาเลย
เดี๋ยวไอ้ทำมันยังไม่เห็นเลย
มันย้อนมาออกทางนี้แล้ว
นี่ผมเผาอยู่ฝั่งนี้อยู่เนี่ย
นี่นะมันมีรูนี้รูนึงเนี่ยมันมาทางนี้
ไม่เห็นตัวมันเลยอะ ผมก็ไปเล่นอยู่
นู้นก็ไปยิงกับตีนู้นแล้ว
มันสู้เขาไม่ได้หรอก
วงกินมันแล้วโซนกินมันแล้วพี่ตา
อ้าว คนที่น็อก
โซนกินมันแล้ว
<laughs> มันตายไปสองตัวแล้วนะ
ว่าไปคนเดียวมัน ตายไปสองตัวเลยเหรอ
ใช่มันตายไปสองตัวแล้วมันเหลืออีกสองแล้วเจ็บหนักหนึ่ง
ตายสองตัว
เหลือสองตัวนั่นแหละ
มันต้องข้ามมาฝั่งนี้ โอ้ทำไมมันฉีดยาช้าจังวะ
อะไรอยู่ใน
มันกำลัง ปาของอยู่นั่นแหละ
ตอนนั้นเหลือเอง
เออ นั่นแหละจะตายอยู่แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะที่พี่น่ะตัวสุดท้ายจะตายอยู่แล้วเออมันจะตายอยู่แล้ว เออตัวนั้นน่ะเจ็บหนัก
มันวอแจ้งเพื่อนมันมาบิน นี่ไงบนหัวนะขวามือ บนหัวบนขวามือเรา
ซ้ายมือขวามือ
มันลงมันจะเอา
มันลงแล้วมันลงแล้ว
airdrop มันจะเอา airdrop
มีรถมาด้านซ้าย
มีรถมาข้างหน้า
เออขวาแล้วมันขับไปเพื่อนกันมั้ง จะเอา airdrop หรอ จอดแล้ว
จอดจอดจอด
ชนเลยชนเลยพี่ชนเลยมันไม่เห็นมันไม่เห็นชนเลย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
มาตัวเดียว มาตัวเดียว
ไอ้เครื่องร่อน
พี่ด้านขวาด้านขวา
เครื่องร่อนอยู่ด้านขวานอกวง
ไหน โอ้ย
โหน็อกแม่กู
มันอยู่ไหนวะน่ะ
ทำไม
น็อกแล้วน็อกแล้ว
ยังไม่ใช่คนละตัว
อ่ะคนละตัวมีกี่ตัว
ทำไมตรงนี้เนี่ยทำไมเนี่ย
ตาย พี่มาตัวเดียว
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ไปแล้ว
มีหมวกไหมผมขอหมวกหน่อย
เอาชิปมันมา
มันตายเลยทั้งคู่มาแค่สองตัว
อ๋อตายเลย มาแล้วนะมาแล้วนะ
ตายหมด
หมด ผมไฟไหม้ ควันขึ้นเลย อ๋อนี่ไงชุดประถม
<laughs> ปากควันแล้วควันแม่งลอยไปไหนวะ <laughs> อะไรเงี้ย บ้านผมไปบ้านนี้นะ ตรงนั้น ไปหาฟาร์มของก่อน
กลางวงเลยเหรอ
มีแต่กระสุน
ฟาร์มตึกเนี่ย
ฟาร์มตึกจะไปไหนฟาร์มตึกใช่ไหมไปนู่นก็ได้ไป
โอ้ยัง ตึกฟาร์มตึกเลย
ตึกจิ๊กซอว์ก็ได้
มันฟาร์มด้วยกันจะไปทำไมไก่อ่ะคนเหลือแค่นี้
ฟาร์มตึกด้วยกัน มา หัวหน้าเผ่าโวยวายแล้ว <laughs> ฟาร์มตึกด้วย
ไปให้มันเก็บทีละ ตัวทีละตัว
ประตูเปิดนะก็ประตูเปิด
ประตูเปิดพี่ ปั่นเข้าไปเลย
เอออยู่ด้านฟ้าด้านฟ้า คน
เวรกรรม
โอ้ยเอ้ยเกือบ
แล้วมัน
วัดตึกแล้วก็อยู่นั่นแหละ โอ้ย
เฮ้ยมันเห็นได้ไงเห็นทะลุต้นไม้เหรอทะลุต้นไม้เหรอ
นั่นสิ ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะตัวเมื่อกี้ต้องปั๊มยาว่ะ ถ้าจะเป็นตัวอื่นนะต้อง
สองตัว ตึกก็ตัวนั้นแหละวิสัท
ใช่เหรอ
ตัวนั้นแหละมันยิงทะลุต้นไม้เลย ผมอยู่บังต้นไม้ผมยังโดนน่ะ สองตัวเองเพิ่งเล่น
สองตัวแล้วผมปฏิญาทะลุเข้าตึกวะ
เข้าเลยพี่สัตว์
มันอยู่ชั้นสองอ่ะ
มันแค่สองตัวมันเพิ่งเล่น
เมื่อกี้มันยิงจากชั้นสอง
ชั้นด่านฟ้าเมื่อกี้อยู่ด่านฟ้ามันยิงพี่อ่ะ
เออ
เหรอดาดฟ้าด้วยเหรอ มีมอไซค์มา
คุณอย่าเพิ่งขึ้น เงียบก่อน
มันโคลตี้กันแน่เลย
ที่เดียวกันหรือเปล่าไม่รู้
ปล่อยมันปล่อยบอลลูนปล่อยบอลลูน มันจะหนีมันปล่อยบอลลูน
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
สัตว์
โอ้โหไม่รอดหรอก มันไม่รู้กี่ปีอ่ะ
พี่เอาที่ผมมาก่อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมันมองไม่เห็นเลย
สัตว์จะพึ่ง
รีบลงมานะเดี๋ยวโดนระเบิด
ปีอื่นเข้ามานะสันแดง
รีบลงมานะพี่เดี๋ยวโดนระเบิด
เอาชิปมาแล้ว
ที่ชุบอยู่โรงเรียนอ่ะ เรามีรถป่ะจักรยานอยู่ในข้างล่างชั้นล่างสุด แต่ว่ามันไปได้คนเดียวดิ
เข้ามาแล้วเข้าบ้านนี้แล้วอีกทีนึงเข้าบ้านนี้ด่านฟ้า
ปีนี้ ไอ้มันยัง
น็อกฝั่งนู้นน็อก
ชุบยาก่อนพี่ ระวังระเบิดนะ
ไอ้พวกนั้นไปแล้ว
พวกนั้นบินหนีไปแล้ว
หมวกแตกเว้ย
อัดฟ้าดัดฟ้าดัดฟ้า
น็อกอีก น็อกอีก
ด้าน เหลือด้านซ้ายอ่ะพี่ศาสตร์ตัวนั้นพี่แดงยิงปะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เหลือฝั่งไหนวะ
ตอนนี้ไปจุบแล้ว
ระเบิดมีไหมพี่ หมอบหมอบมันหมอบมันหมอบมันหมอบระเบิดที่กล่องผม
ไม่มีระเบิดปีศาจ เอาหมอบอยู่ตรงนี้
มีเปล่าวะ
ตรงนี้
ระเบิดที่กล่องผมอะมีไหม
เผาเลย
ที่กล่องไอ้เผาแม่งเลย ไฟไหม้แล้วน็อกแล้วไฟไหม้น็อกแล้ว
ตาย ตายหมด
ตายเลย แก๊งโจโวจากโพชิงกิเนี่ย
ไปไปไปเข้าวง
แก๊งโจ
ยังแปลของมันก่อน
มอไซค์มันอยู่นู่นอะ
ไปชุบก้อก่อน ชุบก้อก่อน
มอไซค์มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมตึกอะ
ไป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 
มีรถอยู่
โอ้ยผมจะได้ครั้ง
มอไซ
เอา
แรก
ค์มันอยู่ไหน
ลงจะเดิน
<laughs> จะเป็นอะ
ไซค์มันอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะอยู่ในนี้เปล่า เมื่อวานก็จะเกิดก็ไม่ได้เกิด
นี่รถ
ตรงตึก
ไม่เคยได้เกิดสักทีผมอะ
ไปทำไมตรงเนี้ยจะจุบตรงไหน ไม่อ้อมอย่างเงี้ย
โรงเรียน
โรงเรียน โรงเรียนมันอยู่ตรงไหนอะมันอยู่ดาดฟ้าเหรอโรงเรียน
อ้อมไป โน่น
ด่านฟ้าด่านฟ้า
เข้าไปเลย
โอ้ยังไม่นอนอีกเลย
แต่เดี๋ยวเราจะเดิน
โอ้บัก
ตั้งรถ
จะได้เกิดแล้ว
ตั้ง เราผิด
ตื่นเต้น
โอ้
ตื่นเต้นจะได้เกิด
ปีศาจเอารถไปไว้ข้างหน้า
รถขวาไงพี่เลี้ยวขวาอ๋อพี่เก็บของ
โดดลงมาเลยนะ
โอ้โหพี่ไม่ให้ผมไอ้นั่นเลยเหรอ เอาร่มก่อนก็ได้
โอ้บักเอ้ย
มีควันไหมพี่ปะ
เร็วลงเดิน
เย้ได้เกิดแล้ว ครั้งแรกเลย
ตรงนี้ฟาร์มได้ก็
ลงมาลงมา ลงมาลงมา
ปีศาจไปรอทำไม
ได้แตะพื้นมาเลย
มาบวก
ใช่จังใดก็ลงมาเดี๋ยวผมกิน
ผมโดดไปไหนเนี่ย
มา
ลงตึก
เอาออกมา
จิ๊กซอว์ใช่ไหม
ออกมาออกมาผมอยู่ในรถเนี่ย
ตึกสุดท้ายฟาร์มได้อยู่ตึกสุดท้ายฟาร์มได้อยู่
ไปตรงไหนก็ได้พี่ปักที่ไปเลยก็ได้พี่ไปอยู่ก็ได้ ว่าแต่วงมัน โอ้โหวงมันอยู่โน่นนะพี่
นี่มาฟาร์มบ้านนี้ก็ได้เนี่ย
เนี่ยผมลงบ้านข้างล่างเนี่ย
ไปลงบ้านมันนะ
เอาเหรอไปหาพี่ก็ได้
ก็ลงไหนก็ลงไหน
โทรไปหาบ้านหาพี่นั่นแหละ
เออ
โอ้ตรงนั้นถูกแล้วมันอยู่บ้านบนมันอยู่บ้านข้างล่างมันอยู่บ้านนี้มันอยู่บ้านนี้
จะมีเวลาอยู่ นั่นแหละกูก็ไปลงบ้านมันนะสิ
ไม่ผมจะไปหาบ้านพี่ไง
เมื่อกี้ตกก็
เดี๋ยวจะให้ผมโดดไป
มันคงไปไอ้ดรอปแล้วแหละ
เดี๋ยวจะให้ผมไปเอาบนหลังคามันมีรถ buggy ขับเข้าบ้านที่พี่แดง mark นะ คันหนึ่ง
นั่นแหละมันอยู่นั่นแหละ ก็เอาปืนก่อนเนี่ยปืนอะไรเอาไปก่อน
โอเค หนังกระติกก็ได้เอามาก่อน
เอา M16 ไปเนี่ยใส่ทนายแทน
เอาได้เคียวก็ยังดีมา
มันเนี่ยนะมันขับรถขึ้นไปแล้วทำได้
นี่ เอานี่กระสุน
อ๋อ
นี่ยาฝั่งนี้ คูณ4อยู่ฝั่งนี้
ขอบคุณครับ
สองตัวสองตัว
เอายา ก็
โอ้ยังดี
ไปส่ง
โอ้ยังดีมีปืนกล
ปีศาจไป
พี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป
โอ้ศูนย์หมดไอ้เหี้ย เห็นเอ้ยแหลกจริงๆเลย ตัดก็เอารถมานะ
ไหนว่าเข้าไปเหรอ
ยังผมวิ่งเอา
อ๋อรถมานะก็
โอเคพี่
ไปปามมัน ผมเดินแล้ว
รถอยู่ไหนเนี่ย โอเค
โอ้ยปืนมันดักเห็นก็ขึ้นมาเลย
ดัก หน้านะ
วงแรงด้วย
มันหลบผมอะ บอทยิงโอ้เวรกรรม
ต ตายเลยเหรอ
อ้าวมันตายไปตอนไหนอ่ะ
โอ้ยวง
อ้าวพี่แดง ผมช่วยก่อน ไอ้บอทมันเคาะมา โอ้ย
เดี๋ยว ได้บังอยู่
มีควันไหมพี่ เออยิงมันไว้มันไม่กล้าโต้มา
ไม่มีเลยโอ้มี
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
เข้ามาชุบแล้ว
เฮ้ยใครติดผมเนี่ย
โอ้
โดนอะไรอ่ะ
ทำหนึ่ง จุบ
ชุบหน่อยใครวะ
<laughs> ใครมันยิงวะ
บอทนะดิบอททางซ้ายมือ โอ้โหไม่เหลือละมันดักละ
โอ้
ไหนเนาะ
ตัวเดิมตัวเดิม
เดี๋ยวนะ เราขึ้น เข้าวงกัน
อยู่กับหินอยู่กับรถอยู่กับรถ
ยิงยางเลยพี่ ยิงได้ไหม
ยิงไม่ได้
อยู่กับรถมันหมอบอยู่หลังรถ
เอาจะรถหลังเลยจังได้
ไม่มันเหลือตั้ง 8 ตัว
กำลังชุบ
เหลือเยอะมีตี้ปะเนี่ย
ไม่มีเป็นบอท
ผมยิงบอท
ไอ้มัดไอ้มัดแล้วบอทตัวนึง
ทิ้งไปแล้ว
เหลือบอทตัวเดียว
อะไรเนี่ย
<laughs> ตายเป็นกองอ่ะ
มียาไหมขอยาหน่อยโอ้ย ยามีนี่หว่า
เดี๋ยวมันโดนกาแฟกัดนะ อาจจะเป็นคนนะพี่ตา
<laughs> ตายแล้ว
อ๋อบอทเฮ้ย
บอส
เย้
บาย
ได้เกิดมาครั้งแรกเลย <laughs>
<laughs>
เกิดมาได้ทำภารกิจผ่านด้วยแจ่มเลย